ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ มาสาธิตปลูกทุเรียน บนโคกนะครับ อันนี้ครับต้นทุเรียน นี่บนผิวดินเลยครับ บนโคก โรยปุ๋ยแกบดำ แกบขาวขาวให้ปนกันนะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ แค่นี้นะครับ อันนี้ต้นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ หมอนทอง เนี่ยครับดูนะครับเนี่ย ต้นทุเรียนพันธุ์ดีหมอนทอง ก็กรีดเลยนะครับ กรีดตูดเลยนะครับ อันนี้รากเขาก็มีโผล่มาแล้วนะครับ เนี่ย ตัดรากไปเลยครับ เนี่ย เนี่ยตั้งนี้เลย อืมให้ยอดมันหันหน้าไป ทางตะวันขึ้นนะครับ นี่นะครับ อ่ะ สวยไหมพอตั้งอย่างนี้ปุ๊บเราก็กรีดเลย อ่ากรีดถุงออก แล้วเราก็ใส่ดินของเรา ที่เราเตรียมไว้ ใส่ดินเราที่เตรียมไว้ นะครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยก็ตบตบตบให้แน่นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เขาเรียกปลูกทุเรียนบนโคก มูลอันนี้อย่าให้นั่น อย่างนี้นะครับ สวยอย่างเงี้ย อ่ะลองยืนถ่ายดูกว้างๆสิ แล้วเราก็เอาหญ้าปกคลุมนะครับ ฟางปกคลุม โอ้ลืมเอาเกลือใส่ปุ๋ยหอยกัน แล้วเราก็เอาฟางปกคลุมนะครับ ถ้าไม่มีฟางก็ใบมงใบไม้อะไรได้ทั้งนั้นนะครับ ใบมะม่วงใบอะไรก็ได้ ใครไม่มีฟางเป็นใบมะม่วงอะไรก็ได้ ได้ทั้งนั้น เนี่ยปลูกอย่างนี้เลยคุมอย่างนี้เลย เพื่ออากาศจะได้ชุ่มฉ่ำ อย่างนี้เลย ถ่ายมาทางฟางเมื่อไหร่หนู เนี่ย มาเอาฟางไปกบนะครับ อืมเพื่อจะได้ชุ่มฉ่ำ อย่างนี้เลย นี่ ทำอย่างนี้เลยแล้วเราก็ราดน้ำนะครับ เดี๋ยวเอาบัวมาราดน้ำครับ วันนี้บัวลืมมาบัวมา บัวอยู่บ้านลืม ล่อมือราดไปก่อนนะครับ เนี่ยโอเคแค่เนี้ยโอเค ก็จบละแค่เนี้ยสุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืม subscribe ให้นภดลเกษตรด้วยนะครับ สุโขทัยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ